โอเคนะครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม MinerKunG แล้ว
อ๋อเขาน่าจะทับ spectator
ไม่ใช่ เจ๊
โอเคนะผมก็วันนี้ครับอยู่กับทีมงาน STC นะครับผมก็วันนี้มีใครบ้างครับ
วันนี้ครับมีน้องบูบาติโลนะครับมีพี่เบต้าแล้วก็พี่แบบนี้แล้วก็พี่ PetchAuisuiCH นะครับผมแล้วก็ Teeraphat_CH แล้วก็กล้องตั้ง007นะครับผม
วันนี้นะครับเรามาเล่นแข่งวิ่งกันนะครับผมซึ่งแข่งวิ่งนะครับก็จะมี
แข่งวิ่งมรณะ
แล้วแข่งวิ่งมรณะผมก็คือมันจะมี item ตามด่านแล้วก็ใช้กับเพื่อนเราได้นะผมก็ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มดูตาแรกเลยไป
สำหรับใครนะครับที่กำลังคอมเมนต์พี่คนนี้เล่นเลยคนนี้เล่นเลยพี่รู้ครับแต่นี่มันเป็นของเวอร์ชันใหม่ไงครับเราเลยมาเล่นกันโอเคจบ นั่น มากด F5 กด F5 วิ่งแล้วกัน แหวมาแล้วครับ
เว้
ยไหน
เฮ้ยใครแซงใครแซง
แหวไหน วืดวืด
เอ้ยพี่เพชรแซงผมพี่เพชรแซงผม
ไม่ผมไม่ที่หก
บินไปเลย
เอาพี่เพชรทำไมพี่เพชรที่หก
ทำไมอยู่ดีมันเป็นที่หกวะ
โลสิไอ้สัตว์โดนไป
แหวน
เน้นเน้น
เอาไม่ขึ้นอีกอ่ะกำชีวิต อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
กล้องหยุดไปกล้อง
ตอนนี้กูเพิ่งเกิดไม่ใช่มาหยุดกูที
พุ่งเหลาพุ่งเหลา วิ่งเหลาวิ่งเหลา
ก็พี่
กล้อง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 
โดนขึ้นไปสิไอ้โง่
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
โอ้ยชิวชิวมากบอกเลยว่าตอนนี้โคตรชิวครับน้องๆอยู่ไหนกัน
ปาติโล ปาติโล ปาติโล
แล้วมีใคร
ตายเลย
มีใครวิ่งล้อขอบมา
What?
ปึ๊บ
โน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 
ไปแล้วไปแล้ว ไม่ติด speed ไม่ติด speed ไม่ติด speed ปาติโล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 
ที่ไล่ทาง ที่ไล่ทางแล้วแบบ
MinerKunG คิดว่าจะชนะพี่อย่างนั้นเหรอน้องฝันไปเถอะ
เอา
เฮ้ยมีคนบินรับแบบ
เฮ้ยหนู
ที่สองครับ
เฮ้ยโชว์
โอ้ก่อน
ไม่ยอมแพ้
โอ้โห
จริง
มันจะวิ่งได้อะบนน้ำแข็งอะลื่นก่อนนะดิ แหวน ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ฟาเดนฟิเรียน
วืด วืด ปึ๊บ
ผมอยู่ที่ซ้ายเลย
ทำไมของไม่เข้าทำไมของไม่เข้าทำไมของไม่เข้า
แหวเอียด ฟึบ ตึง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 
ไม่อยากเป็นที่สุดท้ายหรอกนะ ใครมันจะไปยอมกันล่ะ
ตึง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  โชว์ดูด้านหลังสิน้องว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะตีผมเขาจะตี ไอ้เม็ดแล้วกูกลับไงอะ กูกลับสนามกูกลับเข้าสนามยังไง
ที่โหลที่โหลที่โหล
กลับเข้าสนามปืนดิ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โดนไปดิทุกคนโดนไปดิทุกคนโดนไปดิ
โอ๊ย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 
เข้ายังไงนี่กูงงนี่ กูอยู่ที่ห้ากูอยู่ที่ห้า
วิดีโออะ
ปึ๊บกูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่
ยอมเหมือนกันไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอมเหมือนกัน
ฮึบ ฮึบ หนีมาแล้วครับมาแล้ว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 
อ่ะแล้วกูเวียด
final lap แล้ว
เอาแบบมือ
แต่พี่อันนี้เว้ยพี่แม่งเวียน <laughs> บินเวียน
กล้องกล้องเอามากล้องที่สามอ่ะเอามา
อะไรที่สามอะไรผมยังอยู่ที่หกที่ห้าอยู่เลย
เอาเองไม่ได้อันนี้หรอ
เอ้าเอ้านี่กูอยู่ที่สุดท้ายยังจะแกล้งกูอีกอะใคร อ่ะกูตายอ่ะ
ที่หนึ่งครับเอ้ยที่สอง
ที่หนึ่ง
โอ้อะไรวะ
ที่หนึ่ง
ปึ๊บเรียบร้อยที่สี่
ไปทางไหนแล้วนะ
โบเกโน
ไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้
ทางไหนแล้วครับ
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
อย่างนี้ยังไง ยังไงสิ
ยังไงยังไงสิฮึ
ไงสิ
ฮึบ
โอ้โหมีไฟไหม้ด้วยฮัลโหล
เหมือนเล่นโซนิกอยู่เลยอ่ะ
แบบนี้หลงง่ายนะนี่บอกตรง
อ๋อล็อกรอบ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
ล็อกรอบผมตก
ไอ้บู
ที่โหล
ไอ้บูล่วงไปแล้ว
ที่โหล
โอ้ยโอ้ยโดนเน้น
เอาวะ ไปทางไหน
โอ้ยกล่องหลอกกล่องหลอกมีคนหลอกกู ล่วงน้ำ หน่อยแน่
น้อย
มาแล้วมาแล้ว
ใครมันเอากล่องหลอกมาวะ
พี่บู
ไก่ไก่ ไก่เทียทีไก่เทียที
เรียบร้อยพี่ผมที่หกครับที่หก
เวต้าเวต้า
อย่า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 
คะแนนตก
ยอมยอมไม่ยอม
คะแนนตกหัว
เวต้า
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ผมโดนนักรอบไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย
มาดิมาดิปึ๊บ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 เฮ้ยมัน ender pearl ender pearl ตก ender pearl ตก มีคน ender pearl ตกมีคน ender pearl ตก
เอา
นี่ ไอ้กล้อง
ผมยังไม่ถึง final lap เลย
เอาแล้วทำไมกูมาเกิดตรงนี้
เฮ้ยไอโชว์มันอยู่ที่หนึ่งไอโชว์มันอยู่ที่หนึ่งเรายอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับ
โชว์กลับมาน้อง กลับมากลับมากลับมาน้องกลับมา เฮ้ย
แล้วไก่มันไก่ใคร
เลยมันยาวเลยไอโชว์มันไปยาวๆเลย
ภูมิปล่อยพี่ไปเถอะให้พี่ได้ที่อื่นบ้าง คะแนนรวมกูอับปีพอแล้วน้อง
ผมจะปิดบูละ
ยังจะอุตส่าห์หันหลังไปยิงอีกแล้ว
ผมใช้มิเชลมา
แบบนี้สวยแบบนี้สวยมาก
จากฝรั่ง
หลงครับ
แหวนเออจริงพาหลงได้ เฮียแบบเฮียอะไรเนี่ยเฮียแบบสตรีอะไรเนี่ย โอ้ยแมปยังเอาแมปยังเอา
เหี้ยอะไรนี่ ว้ายทางตัน
เว้ยไปไงต่อวะ
เอาไปไหน
เอาไปนี่ไปนี่เอ้าล่วง
อะไรนี่
อะไร
แบบไรนี่
ดึงภูมิรอด้วยภูมิรอด้วยเอาภูมิร่วง
ไปไหนต่อ
ชิบหายอู้หูหลวง
มานี่มานี่
ไปภูมิไป ไป
ไปรอบนี้ผมไม่เก่งปลากั้วโอ้โห อะไรครับเนี่ยผมไม่เก่งปลากั้ว
อ้าวอยู่ได้
ไปไหนต่อ
มันใช้เท่าไหร่วะไอ้แบบนี้มันงงๆอ่ะ
จริงงงจริงอันนี้เห็นด้วย
แบบโคตรงงเลย
กลับมาที่ห้าคน
อะไรเนี่ยยูได
ได้ อะไรวะเนี่ยแบบโคตรงงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตามลูกศรตามลูกศรตามลูกศรโอ้ย
อ้าวตกอีกแล้วอ้าวพี่เบสตอนนี้พี่ไม่ได้ครองแชมป์แล้วพี่เบส
พี่ว่าได้ครองแชมป์ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ให้ผมหรือว่าผม
โดนไงอ่ะ
ไม่ได้ของแชมป์
โอเคกูเข้าใจแบบละ
แบบพาอะไรนี่
โอ้ ใครมันสรรหาเลือกเนี่ย
ขอโทษแล้วกัน
ใครได้ที่หนึ่งวะ
เฮ้ยพี่เหรอ
พี่เบ อ้ายล่วง
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
ล่วงแล้วเกิดไหนนั่น
ใกล้แล้ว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 ไปไปไป
นี่ผมโล
นานๆทีจะได้ที่ดีๆ
โอ้ยแพ้
เวลา
ทุกคนคำว่า
เมืองแห่งการบิดพี่
โอ้ ไปทางไหนล่ะนั่น
รู้สึกชิบหายละ
รู้สึกชิบหายแล้วพี่มันแยกทางกัน
อ๋อ ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้สู้กันต้องสู้กันอันนี้ต้องสู้กันเพราะว่ามันจบรอบแล้วสุดท้ายก็คือต้องสู้กัน
ใช่ใช่ใช่โอ้ เฮ้ยอะไรพี่เบ
เอาคะแนนเหรอ
กอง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 
พี่โชว์ พี่โชว์เราเป็นเพื่อนกัน
คือตัวอะไร
มาครับมาครับ
มา
กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่
อันนี้ไม้อะไรอ่ะไม้ตีหัวพ่อเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ไม้อะไรอ่ะไม้ตีหัวพ่อเหรอ
มาดิ
วะ
เฮ้ยโอ้โหโดนไก่ตกตายเลย
อะไรอะไรอะไร
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
มาทางเดินนี่หว่า
ผมตกตายบ่อยยี่เบ่งเลย
เบ
นี่
ต้า
ตัวผมเกิดขึ้นบินนะครับ
โดดไปโดดไปกล้องโดดไป
โอ้
อ้าว
โดนโดนโดนมีใครอยู่แถวหนูบ้างมีใครอยู่แถวหนูบ้าง
ปาร์ตี้โลสัตว์ไปสอง
เขาจ้องจะเล่นผมครับเขาจ้องจะเล่นผมเฮ้ยใครขโมย item กูใครขโมย item กู
ผมเอง
ผมล่วงแบบอีกเก๋
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันขอตีหน่อยนี่ไงเจอแล้วเจอตัวแล้วมาดิโชมาดิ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 
อย่างสวยงาม
พี่น้องของมาเยอะมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ใคร
พี่น้องของมาเยอะนะเฮ้ยเอ้า
ว้าว
มีคนหล่นไปตามผม
หน้าหัวคมคม
โอ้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 
หน้าหัวคมคมหรอหน้าหัวคมคมหรอ
โอ้ยมืดโอ้ยมืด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 
ยังไม่ได้ตะคิวเลย
ยังไม่ได้ตะคิวเลย
ฮึบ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 
เบ้
ช่วยด้วย
เอ้ย
ไอ้ขโมยของผม
โอ้ยเอ้ยจะตาย
ล่วง
แล้วมาหาขึ้นยังไงวะมันติดอยู่สลามมันขึ้นยัง
ฮึบฮึบ
โอ้
มาแล้วบิน
บิน
ซู
ตายอีกแล้ว
อุ้ย
โอ้ยล่วงไอ้ล่วงล่วงล่วง
มีคนล่วงต่อหน้าต่อตาผมครับ
เอออ่ะกูตายอ่ะเบค่าไป4 คิวอ่ะกูไม่ได้ตะคิว
เก่ง
ใครก็ได้ขอค่าหน่อย
เอ้ย
พูดคำนี้
ไอ้กล้องโดนพี่ฆ่า
เอากันเลยสู้ๆนะ
โอ้ย
ไม่เกี่ยวดิ
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
หน้ามืดตามัวหน้ามืดตามัว
หน้ามืดตามัว
มองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
อะไรกับนี้
มองไม่เห็นผู้ใดเลย
ล่วง
จริงหน้ามืดตามัวมากเมื่อกี้
อืม
ปึ้มปึ๊บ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 
ปึ้มอ๋ออ๋อ
จบแล้วผมได้ที่สองว่ะ
ดูตรงไหนอะได้ที่หนึ่ง
คลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์ได้ขอบคุณแชร์กดใจนะผมก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย